กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับก็ในวันศุกร์นี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำสัปดาห์ หรือว่าวันศุกร์สัปดาห์กับการจัดอันดับกันอีกเช่นเคยนะครับในสัปดาห์นี้จะมีเกมมาใหม่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับมีทั้งเกมไม่ใช้เน็ต แล้วก็เกมใช้เน็ตที่ผสมปนเปกันไปเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมใหม่ๆหรือว่ามองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
To save me.
เราก็มีอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแบบเล่นชิวๆเล่นเพลินๆอยู่ต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเกมที่มีชื่อว่า Pocket Love นะครับสำหรับ Pocket Love นี่จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในบ้านใหม่ แล้วเราเนี่ยก็ต้องจัดบ้านของเราเนี่ยให้มีความสวยงามในการอยู่ด้วยนะก็คือเราเนี่ยจะอยู่กับคู่รักของเราแล้วก็แมวของเราด้วยนะครับภายในเกมเป็นเกมที่เล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยจะอัปเกรดตัวของสิ่งของภายในบ้านเรื่อยๆ หรือว่าการสั่งของภายในบ้านเรื่อยๆ เพื่อมาตกแต่งบ้านจัดสรรกันนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักมากๆภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองเนี่ยครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็มาลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you beg me please.
เกมที่2เนี่ยใครที่ชอบดูการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan แล้วก็มองหาเกมที่เป็นแนว Attack on Titan เล่นอยู่นะครับก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Attack on Titan Brief Order ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Attack on Titan ที่จะเป็นแนว RPG Turn Based เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะสุ่มได้ตัวละครตัวไหนหรือว่าจะสุ่มได้ตัวอะไรมาเล่นนะครับแล้วก็ ระบบภายในตัวเกมก็จะมีระบบการเปิดกาชาปอง มีระบบการอัปเกรดตัวละครจัดทีม หรือว่าระบบ clan ระบบเพื่อน แล้วก็มันจะมีการแบบตกแต่งฐานบัญชาการของเราด้วยหรือว่าบ้านของเรานั่นแหละนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้แล้วก็มองหาเกมแนวนี้เล่นนะครับก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดใน Play Store ไทยมีเฉพาะ Store ต่างประเทศเท่านั้นนะครับผม เกมที่3เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Project Star นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Sandbox Multiplayer ที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในธีมไซไฟนั่นแหละเกมนะครับจะเป็นแนว Sandbox ที่เราเนี่ยจะลงมาอยู่ในดาวแห่งหนึ่งแล้วเราเนี่ยก็ต้องสร้างวงสร้างบ้านหุงอาหาร แล้วก็เอาชีวิตรอดจากพวก monster ต่างๆนะครับก็เราเนี่ยจะมีอาวุธต่างๆที่จะคอยดูแลหรือว่าปกป้องเราให้ได้ภาพกราฟิกภายในเกมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้แน่นอนเลยนะครับเนาะใครที่รอตัวเกมอยู่นะครับก็ต้องรอมันเปิดตัวเกมจริงก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับเนาะ
Only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric.
เกมที่4เนี่ยก็ชอบเล่นเกมนะ Action RPG แล้วก็มาหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Action RPG นั่นแหละนะครับชื่อตามตัวเลย ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นตัวเกม beta อยู่นั่นเองนะครับที่เขาเนี่ยได้ทำพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะเล่นนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนอาวุธได้2ชนิด แต่ว่าอาวุธในตัวเกมจะมีอยู่4ชนิดนะครับก็จะมีดาบลูกศรดาบใหญ่หรือว่าดาบคู่ก็มีให้เราเลือกเล่น แล้วก็มีการพัฒนา skill ต่างๆ เพื่อจะให้เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้นด้วย แต่ว่าภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ยังเป็นตัว test อยู่นะครับอาจจะมีแบบการ bug หรือว่ามีอะไรต่างๆที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแล้วก็การเล่นตัวเกมก็เล่นไปเรื่อยต่อสู้ไปเรื่อยไม่มี quest นะก็คือเล่นตาม map เล่นตามไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างสวย ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะใครที่ชื่นชอบก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ ก็มาอยู่สำหรับเกมอันดับที่ 5 กันนะครับสำหรับเกมอันดับที่ 5 หรือว่าเกมครึ่งทางเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนวแข่งรถหรือว่าขับรถอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยเนาะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Rally One Multiplayer Racing นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปดวลแข่งรถกับผู้เล่น1 vs 1ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีรถมากมายให้เราเลือกมากถึง 26 กว่าคันเลย แล้วก็ด่านภายในเกมมีมากถึง 10 ด่านให้เราไปแข่งกัน แล้วก็ในแต่ละด่านก็จะมี สภาพอากาศแตกต่างกันไปด้วยนะครับ บางด่านก็จะเป็นแดดจัด บางด่านก็จะเป็นฝนตกหิมะตก พายุก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเจอกันนะครับ แล้วก็โหมดภายในเกมก็จะมีทั้งโหมด VS Racing Drift Trial Drift Try Time Try นะครับ ก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากส่วนการอัปเกรดตัวถังรถก็มีให้เราอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยิ่งอัปเกรดก็ยิ่งจะแข็งแกร่งขึ้นหรือว่ามี ความเร็วเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมรถอยู่แล้วไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast.
เกมที่ 6 เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องบวกผสม RPG เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Wolf of Assassin นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเป็นอัศวินคนหนึ่งนะครับที่จะไปสู้กับนักฆ่าทั้ง 7 ที่ครองโลกทวงคืนความยุติธรรมมานั่นเองนะครับภายในเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะ เดินหน้าตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ด่านภายในเกมก็จะมีความยากแตกต่างกันไปแล้วก็จะมีบอสต่างๆที่ให้เราไปเจอกันด้วยนะครับเนาะ ก็เป็นอีกเกมนึงที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้สวยจนเกินไปภาพในการเล่นเกมนี้ก็นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับไปลองเล่นไปลองโหลดกันดูได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ
I do the dash all the way to the bag, boy, you know I push the gas.
เกมที่ 7 เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวขับรถอีกแล้วแต่ว่าตัวเกมขับรถเนี่ยจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์เกมที่มีชื่อว่า Bus Simulator Pro นะครับก็คือเกมแนวขับรถบัสที่เราเนี่ยจะอยู่ในเมืองใหญ่นะครับซึ่งเกมแนวขับรถบัสเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายแล้วก็เกมนี้ก็เป็นอีกเกมนึงที่เอามาแนะนำกันนะครับเกมนี้นะครับจะมีการขับในรถบัสในสถานที่ต่างๆหรือว่าในด่านต่างๆที่เราเนี่ยต้องไปแล้วก็ในแต่ละคันเนี่ยก็จะมีความเร็วแตกต่างกันไปด้วยก็แล้วแต่เราเนี่ยว่าจะไปยังไงไปอะไรตอนไหนแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีระบบการแบบว่าน้ำมันหมดหรือว่าระบบความรู้สึกของคนภาพกราฟิกในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆภาพในการเล่นเกมนี้สามารถปรับได้360องศาหรือว่าเป็นภาพมองบุคคลที่1ได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้อยู่ก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
Boy, you know I push the gas.
เกมที่ 8 เนี่ยก็จะคนที่ชอบเล่นเกมแนว roguelite บทผสมแนวยิงกัน แล้วก็บทผสมแนว RPG เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Gunfire นะสำหรับเกม Gunfire เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปยิง monster ผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็ในแต่ละด่านก็จะมี monster ที่จะมีความยากแตกต่างกันไป แล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกอาวุธปืนได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาแบบไหน เพราะว่าเกมจะมีอาวุธปืนให้เราเลือกเล่นมากถึง 40 กว่าอาวุธให้เราเลือกเล่นกัน แล้วก็มีระบบการอัปเกรดอาวุธปืนเนี่ยให้มีความแข็งแกร่งหรือว่ามีความแรงเพิ่มมากขึ้น ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับ เกมนี้ก็จะเล่นเป็นด่านๆไปนั่นเอง
Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love.
สำหรับเกมที่ 9 หรือว่าเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ย ก็คือเกมที่มีชื่อว่า MMA Fighting ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Fighting หรือว่าแนวต่อสู้ที่เราเนี่ยจะต่อสู้กันในรูปแบบมวยชกกันนะครับ ซึ่งระบบภายในเกมนะครับจะนำตัวละครใน MMA นะครับทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในเกมนี้เลยนะครับ แล้วเราเนี่ยก็สามารถเลือกตัวละครต่างๆ มาต่อสู้กันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบภายในเกมจะมีระบบต่างๆ ให้เราเลือกเล่นนะครับ มีทั้งระบบร้านค้า ระบบ challenge ต่างๆ แล้วก็การ custom ตัวละคร หรือว่าการฝึกเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างจะดี แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไป ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you.
ก็มาอยู่สำหรับเกมที่ 10 กันนะสำหรับเกมที่ 10 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Light of Survival Zombie Game นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับแล้วก็ระบบการเล่นภายในเกม หรือว่าโหมดภายในเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็ซื้อปืน ต่างๆที่ เราเนี่ยมีเงินพอแล้วก็แต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีความโหดแตกต่างกันไปนะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับมือถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวซอมบี้หรือว่าแนวยิงซอมบี้อยู่ก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Gone somewhere and dyed my hair. Now wanna be alone. It's much to bear and you don't.
ก็เองบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้กันนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even